กลับมาอยู่กับรถไฟคันเดิมอีกแล้ว ไม่เบื่อใช่ไหม ไม่เบื่อก็ดูมันขนรถกันเลย อันสุดท้ายครับผม มาเปิดสวิตช์เลยนะ อืม เฮ้ย อ้าว รถไฟติดเหรอ รางมันกระเด้งขึ้นมาเอง โอเค ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม